เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับเราก็มาถึงแบบฝึกหัดท้ายบทหน้าที่ 117 ข้อที่ 9 กันแล้วว่าเหตุใดคนที่ถูกตีบริเวณท้ายทอยแรงๆจึงอาจถึงตายได้ น้องๆก็น่าจะเห็นบ่อยๆใช่ไหมครับในหนังหรือว่าในการ์ตูนที่แบบมีการเตะก้านคอกันเกิดขึ้นแล้วก็จากนั้นผู้ร้ายก็แค่สลบแล้วจากนั้นก็คือทุกอย่างก็กลับเป็นปกตินะครับผมแต่ว่าในชีวิตจริงอาจจะไม่ใช่แบบนั้นครับในชีวิตจริงเนี่ยเคยมีข่าวคนที่ถูกเตะท้ายทอยแล้วเสียชีวิตได้นะครับผมเนื่องจากว่าบริเวณท้ายทอยเนี่ยคือจุดที่สำคัญมากๆครับแล้วน้องคิดว่าจุดนี้สำคัญยังไงครับผมแล้วทำไมมันสัมพันธ์กับระบบอะไรถึงทำให้เกิดเรื่องที่เลวร้ายได้ขนาดนี้ครับก็ให้น้องลองคิดดูก่อนได้เลยนะครับผม กดพอสเอาไว้แล้วก็คิดได้เลยนะครับแล้วก็รีซูมมาฟังเฉลยของพี่กันนะครับผม ติ๊กตอก ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก เฉลยนะครับเพราะว่า ท้ายทอย เป็น บริเวณ ที่มี 1กระดูกสันหลังครับ กระดูกสันหลังเพราะว่ากระดูกสันหลังเนี่ย จะยาวต่อตั้งแต่หลังของเราไปจนถึงบริเวณคอเลยครับจึงมีกระดูกสันหลังอยู่บริเวณท้ายทอยมีไขสันหลังหรือก็คือ ส่วนที่สำคัญของการส่งกระแสประสาทนะครับผมเพราะว่าระบบประสาทก็คือประกอบด้วยสมองไขสันหลังแล้วก็เส้นประสาทใช่ไหมครับไขสันหลังก็คือจุดที่เชื่อมระหว่างสมองและก็เส้นประสาทถ้าหากว่าไขสันหลังได้รับอันตรายก็คือจะไม่สามารถส่งสัญญาณจากสมองไปได้ก็คือจะเป็นอัมพาตหรือจะตายได้เลยนั่นเองครับและนอกจากจะเกี่ยวกับระบบประสาทแล้วยังเกี่ยวกับ ระบบหมุนเวียนเลือดด้วยครับเพราะว่ามีหลอดเลือดที่อยู่บริเวณไขสันหลังหรืออยู่บริเวณก้านคอเนี่ยที่ขึ้นไปเลี้ยงสมองด้วยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เราทำอันตรายกับบริเวณนี้นะครับก็จะทำให้เกิด อัมพาต ต่อไขสันหลัง ที่เกิดจากการทำร้ายไขสันหลังโดยตรงหรืออัมพาตต่อสมอง ที่เกิดจาก หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงเสียหายครับผม เพราะฉะนั้นก็อันตรายมากเลยนะครับเพราะว่ามันถึงตายได้เลยทีเดียวเพราะน้องๆก็ได้รู้แล้วว่าระบบประสาทเนี่ยคือ เรียกว่าเป็นศูนย์ เรียกว่าเป็นหัวใจหลักในการควบคุมระบบต่างๆของร่างกายเลย ถ้าระบบประสาทเสียหายเนี่ยร่างกายก็จะไม่สามารถที่จะทำงานได้เป็นปกติ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ที่ว่าทำไมเพราะเหตุใดคนที่ถูกตีบริเวณท้ายทอยแรงๆจึงอาจถึงตายได้ เพราะว่าท้ายทอยเนี่ยเป็นบริเวณที่มีกระดูกสันหลัง มีไขสันหลัง แล้วก็มีหลอดเลือดที่ขึ้นไปเลี้ยงสมองครับ เพราะฉะนั้นการทำอันตรายบริเวณนี้ก็จะทำให้เกิดอัมพาตต่อไขสันหลัง แล้วก็สมองจากการที่หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงเนี่ยเสียหายครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับ ใครมีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้อย่างนี้อ่ะ รู้อย่างนี้แล้วก็อย่าลืมดูคลิปความรู้ดีๆก่อนใครเลยนะคะ